เชื้อเดลต้าแรงมาก ณวัฒน์ แปด วันรักษาโควิด ห้ามขยับจากเตียง เผยฉีดยาตัวใหม่ใช้หลายวิธีต่อสู้ ยังคงต้องลุ้นและเอาใจช่วยกันกับการรักษาอาการป่วยโควิด สิบเก้า ของณวัฒน์ อิสระไกรศีล ท่ามกลางกระแสข่าวที่หลุดลือออกมามากมาย ล่าสุด ณวัฒน์ได้เผยข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ขอบคุณทุกกำลังใจ พร้อมเผยว่าการรักษาเข้าสู่วันที่ แปด แล้ว ตอนนี้ห้ามขยับจากเตียง เพราะเชื้อเดลต้าแรงมาก ทำได้แค่มองเพดานเท่านั้น ให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าสู่วันที่ แปด ห้ามขยับจากเตียง เชื้อเป็นเดลต้าที่แรงมาก ใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ ฉีดวันละ สอง ชั่วโมงทางเส้น ต่อเนื่องทุกวัน ในกรณีผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู และควบคู่กับฉีดยาหน้าท้องให้เลือดไหลเวียน เพราะร่างกายต้องนิ่ง และอีกหลายวิธีทางการแพทย์ยังอยู่ระหว่างทางการต่อสู้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขออภัยที่ไม่ได้ติดต่อใครได้แค่มองเพดานทุกวัน ด้วยรักและเคารพ มิตรภาพที่ดีของทุกคน ขอบคุณจากหัวใจครับ ณวัฒน์